ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษนะครับ ผม จากชุดล่างก็จะมีชุดพิเศษ ชุดบนก็จะมีชุดพิเศษเหมือนกันนะครับ ผม ก็จะเป็นชุดเด่นบนชนแล้วมานะครับ จับคู่ สองชุดนะครับ เด่นบน 2 ชุดจับคู่กันนะก็เป็นชุดที่เคยนำเสนอในงวดที่ผ่านมานะครับ เรามาดูกันเลย ชุดที่ 1 นี้นะครับเราจะใช้อันนี้เด่นบนกระดาษแผ่นเดิมนะกระดาษแผ่นเดิม เด่นบนยาวนะครับ เดินยาว5ดาว อันนี้จะเป็น 2 สูตร สูตรที่ 1 ผลลัพธ์จากการคำนวณจะได้เลข 7 ตัว สูตรที่ 2 7 ตัว เหมือนกันนะครับ มันเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าก็เพราะว่าเยอะนี่แหละแอดไม่ค่อยได้ลงให้ดู แต่ทีนี้ ก็รอจังหวะจนหาสูตรคำนวณจนได้ลงตัวมีเพื่อนเขาเดินดีนะครับพอมาจับคู่ชนกัน มันก็เลยกลายเป็นว่าชนแล้วมานะครับผม ก็ สูตรที่1นะครับ ใช้หลักหมื่นบวกหลักพัน บวก10หน่วยข้อ1เท่านี้เองนะครับ ได้เท่าไหร่ก็มาวางไว้ข้างบนนี้วางไว้เป็นสูตรแรกชุดแรกเลยก็5บวก7ได้2เนาะ2บวก7ก็จะได้ 9 อย่างนี้นะครับ 9 มาวาง แล้วไล่ไปเลย 9 0 1 2 3 4 5 นะครับผมอันเส้นสีแดงๆนี้นะครับ เขาไม่มานานแล้วแอดก็เลย เพิ่งตัดนะตัดได้ 2 งวดแล้วนะครับก็คือไม่ใช้นะครับ แต่ก็ได้ไม่ลบ ยังไม่ได้ลอกเป็นหน้าใหม่ก็เลยใช้วิธีขีดค่าออกอย่างนี้เลยนะครับ ตัวไหนที่ตรงกับเส้นสีแดงนี้ไม่ใช้นะครับผมสูตรที่2นะครับใช้หน่วยร้อยร้อยร้อยคอ4นะครับ อันนี้เลือกมาไว้แค่ตัวเดียวเฉพาะหลักร้อยเลยนะ ย่อเอาเพราะว่ามันจะเต็มหน้ากระดาษ 4 ตัวนี้นะครับก็คือหลักร้อยคอ4ตัวนี้คูณ4นะ4คูณ4 4 4 16 6ลบ2นะลบ2ได้4นะตั้งเลยแล้วไล่ไป 4 5 6 7 8 9 0 ในงวดนั้นนะครับ2ตัว2 0นี้ชนกันที่ 9045 9045 เราจะเห็นรอยขีดตรงนี้ก็คือแอดได้หา แบบ ดับ 10 หน่วยบน แล้วก็ดับบนทุกหลักมาตัดนะมันก็เลย มีรอยตัดเนาะก็คือตัดถูกตัว ตัวที่เข้าก็คือ 9 นะครับผลละ งวดถัดมาออกที่ 5 1 9 นะ ที่ชนก็มี 9 เข้าที่ 9 ก็ถูกต้องไป บางงวดก็ชนที่ 4 ตัวนะครับ บางงวดก็ 5 ตัวบ้าง 6 ตัวบ้างนะครับ แต่ก็โชคดีในชุดไหน ถ้าเกิดมีตัวตัดเราก็จะมี เหลือน้อยตัวลงนะครับ แล้วทีนี้ ฝั่งนี้นะครับชุดนี้ตัวที่ชนนี้เขาจะมาบางครั้งก็จะมาทั้ง 10 ทั้งหน่วยเลย บางครั้งก็จะมา หน่วย หรือบางครั้งก็จะมา 10นะครับแล้วตัวนี้อีกชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งของเขาเขาก็จะมาเหมือนกัน สองชุดนี้ ก็เลยเอามาจับคู่กันซะเลยนะครับเพราะว่าบางครั้งบางทีเขามา ฝั่งนี้มาหลัก10ชุดนั้นมาหลักหน่วยอย่างนี้กันสลับกันแต่พอจับคู่มันก็ตรงกับผลรางวัลพอดีนะครับนี่คือผลดีของเขานะแต่ถ้าเกิดใช้เป็นชุดเดียวไปเลยนี่เขามาค่อนข้างจะ 80-90% เลยทีเดียวเพราะว่าตั้งแต่ทำมายังไม่หลุดหลายงวดแล้วเนาะที่แอดเอามาลอกไว้นี้ก็20กว่างวด ย้อนหลังไปนั้นอีกก็หลายงวดนะครับผม แล้วก็ เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนะเข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงงวดที่ผ่านมาเนาะงวดที่ผ่านมา2สูตรนี้สูตรที่1ได้ 9 0 1 2 3 4 5 3ไม่ใช้ สูตรที่2ได้2 3 4 5 6 7 8ในงวดที่ผ่านมาแอดได้ใช้3ตัวลองมาตัดกันดูก็เอามาชนกันมันก็เลยมี3เนาะ2 3 4 5แต่ทีนี้บังเอิญว่าดับ10หน่วยบนมันมีดับ3แอดก็เลยได้ขีดออกนี่นะครับผมก็เลยเหลืออยู่ที่2 4 5แล้วก็งวดล่าสุดผลรางวัลออกที่4 4 6เนาะ4ก็ที่ทำก็มี4เข้าที่หลัก10ก็ถูกต้องนะครับผม นี่นะ แล้วในงวดที่จะถึงนี้นะครับผม สูตรที่1ใช้หลักหมื่นบวกหลักพัน1 3บวก1 3บวก1ก็เป็น4เนาะแล้วก็จะใช้10หน่วยคอ1ก็คือ9แล้วก็8บวกกันก็จะ9 9บวก8ได้7เนาะก็จะกลายเป็น4บวก7ได้1แค่นี้เองนะครับเอามาวางเลยนี่1แล้วไล่ไปเลย2 3 4 5 6 7เส้นสีแดงตรงนี้ตรงไหนเมื่อตรงเราไม่ใช้นะครับ5ไม่ใช้นะ สูตรที่2นี่หลักร้อยคอ4ผลรางวัลออกที่2 7 2เนาะคอ4เอาแต่หลักร้อยมาก็คือ2 2คูณ4ก็4 2 8 8ลบ2นี่8ลบ2ก็จะได้เท่ากับ6นะครับผม6แล้วไล่ไปเลย7 8 9 0 1 2ทั้ง2สูตรนี้ชนกันอยู่ที่1 1ชนกันที่1 1ตัว2 2 1ตัว3ไม่มี4ไม่มี5ไม่มี6 6นี่1ตัว7 7ชนกันที่4ตัวนะครับผมแล้วทีนี้แอดก็ได้เอาดับ10หน่วยบนนะ มาชนประกบชนแล้วก็ปรากฏว่าดับที่7แอดก็ได้ขีด7ออกไปนะครับค่า7ออกไปนะ ส่วนถ้าเกิดท่านไหนชอบ7นะครับผมก็จะว่ากันนะอันนี้เป็นสูตรของ แต่ละสำนักเนาะแต่ละ ที่ไปที่มาก็ไม่เหมือนกันนะครับผมอันนี้สูตรของแอดทำได้แบบนี้นะครับผมคือดับที่ 7 ถ้าตรงกับสูตรของใครเด่นที่ 7 ก็สามารถใช้ได้นะครับผมเพราะว่ามันต่างคนก็ต่างสูตรเนาะ สูตรที่ไปที่มาไม่เหมือนกันนะครับผมดูชุดที่ 2 เลยนะครับ มีชุดที่2นะชุดที่ 2ชุดนี้จะเป็นเด่นบนรอคู่นะครับทำไมถึงรอคู่เพราะว่าชนแล้วมา บางครั้งเขามาตัวเดียวมา 10 หรือหน่วยบางครั้งมาทั้ง 10 ทั้งหน่วยนะแต่ทีนี้เขารอคู่ก็หมายความว่าเขามีตัวเดียวก็เลยเอาไปจับคู่กับชุดเมื่อกี้นี้นะครับผม สูตรที่1นะครับผลลัพธ์จากการคำนวณได้เลข7ตัวสูตรที่2 6ตัวสูตรที่3 8ตัว6 7 8อ๋อเยอะนะครับแต่เวลาชนกันแล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะมีหนำซ้ำมีตัวตัดออกด้วยนะครับ สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3ในงวดนั้นนะครับชนกันอยู่ที่8 9 0 1แต่ได้ตัด8ออกก็เหลือ3ตัว901ผลรางวัลออกที่605นะครับ0ก็เข้าในหลัก10ก็ถูกต้องนะ งวดถัดมา3สูตรนี้ชนกันที่9แล้วก็0เห็นไหม เลขเยอะๆเนี่ยชนกันแค่2ตัว จริงๆแล้วมันก็ เดินค่อนข้างจะโอเคเลยนะ9และ0ผลรางวัลดอก5 3 0 0เข้าในหลักหน่วยถูกต้องนะครับก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับส่วนตัวบางครั้งก็มี5ตัวก็ตัดออกก็เหลือ4อย่างนี้นะครับมีเข้า2ตัวที่7และ8ก็มีนะ อันนี้0 1ตัด0ออกเสียวมากเหลือตัวเดียวยังมานะครับนี่ ก็ขอให้เดินดีดีไปยาวๆเนาะ แล้วงวดที่ผ่านมานะชนกันที่6 7 8นี่แหละที่ ได้ตัดออกไปในงวดที่ผ่านมาเนี่ยสำคัญมันก็เลยพลาดเนาะ สูตรที่ผ่าน <coughs> งวดที่ผ่านมาสูตรที่แล้วมี4ใช่ไหม มี4มี2 3 5 2 3 4 5ตัด3ออกเหลือ2 4 5อันนี้มี4มี6 7 8จับคู่มันก็มี4 6นะผลรางวัลออกที่4 4 6เนี่ย6ก็เข้าในหลักหน่วย แต่งวดที่ผ่านมาชุดนี้เดินดีแต่ไปตัดผิดตัวนะครับผม งวดที่จะถึงนี้นะครับ3สูตรนี้ชนกันอยู่ที่7 8 9 0เอามาจากไหน นี่นะครับ <coughs> งวดที่ผ่านมานะครับ ชื่อชุดเขานะครับที่เพื่อนได้ตั้งให้นั่นแหละคัดสูตรหวยเด็ดแต่ว่าชุดนี้ ชื่อชุดว่า มาชัวร้อยนะถ้าใครได้ดูก็คงจำได้นะ มาชัวร้อย แล้วทีนี้ สูตรของเขานะครับใช้สูตรที่1ใช้หลักหมื่น บวกหน่วยคอ1 2ครั้งร้อยคอ3 1 4ครั้ง ร้อยคอ3 4ครั้งร้อยคอ4 1ครั้งลบ2งวดนั้นได้2 3 4 5 6 7 8 สูตรที่2นะครับผมใช้หลักหมื่น บวก10หน่วยล่าง บวก10หน่วยข้อ4บวก1รวมกันก็ได้6 7 8 9 0 1สูตรที่3ใช้10บน2ครั้ง แล้วก็10ข้อ1 1ครั้ง แล้วก็10ข้อ3 1ครั้งลบ1บวกกันรวมกันก็ได้ที่6 7 8 9 0 1 2 3มันก็ชนที่6 7 8 6 7 8 6 7 8เห็นไหมนั่นแหละที่แอดให้ชี้ให้ดูนะแต่ทีนี้ งวดที่ผ่านมามันตัวดับ มันตัดผิดตัวนะครับผมวันนี้เดินยาวนะชุดนี้42งวดขึ้นนะครับทั้งชุดเลยนะครับผมเนื้อนี้งวดที่จะถึงนะครับนี่แอดได้บวกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีคำนวณแอดก็ได้บอกไปแล้วนะ สูตรที่1คำนวณได้5 6 7 8 9 0 1สูตรที่2คำนวณได้7 8 9 0 1 2สูตรที่3 4 5 6 7 8 9 0อันนี้7ตัวอันนี้6ตัวอันนี้8ตัวนะครับผม แล้วก็แอดก็เลยเอามาตั้งไว้ตรงนี้แหละนะนี่ สามสูตรนี้นะครับผมชนกันที่7 8 9 0 7 7 7 1ตัว8 8 8 1ตัว9 9 9 1ตัวแล้วก็0 0 0ก็เป็น4ตัว7 8 9 0แล้วทีนี้ดับ10หน่วยบน มันดับที่7ก็ต้องตัด7ออกมันก็จะเหลืออยู่ที่ มี8ด้วยนะที่ดับ นี่นะครับผมก็จะเหลืออยู่แค่2ตัว ชุดนี้จะเหลือแค่2ตัว นะครับผมที่9และก็0นะครับ9และก็0แล้วเอาลอกมาวางไว้ ในชุดนี้นะ ก็จะได้ดังนี้นะครับเนี่ยก็จะย่อมาให้ดูนะ ตั้งแต่งวดที่ออก <coughs> โทษทีครับ4 5 3นี่ ชุดที่1นะครับ2 3 4 8ตัด2ออกเหลือ3 4 8ชุดที่2 4 5 6ไม่มีตัวตัด ก็จับคู่กันก็จะได้3 3 9คู่ชุดหนึ่งในนั้นก็จะมี5และก็3ผลรวมกันออกที่4 5 3เข้า2ตัวถูกต้องนะครับผมงวดถัดมา2 3 4 5 6ชุดที่1ชุดที่2 8 9 0อันนี้ไม่มีตัวตัดอันนี้มีตัวตัดตัดที่4 3แล้วก็4ก็จะเหลือฝั่งนี้3ตัวฝั่งนี้3ตัว9คู่ชุดเหมือนกันผลวันออกที่7 8 2 8 2คือ2ตัวบนอันนี้มี8อันนี้มี2อย่างนี้นะครับผมงวดถัดมา2 6 7 8อันนี้4 5 6 7 8ตัด6ออกไปเห็นไหมเหมือนที่ตัด7เมื่อกี้นี่แหละนะครับ ออกที่472เนาะนี่ก็มีโทษทีออกที่78อันนี้เข้าทั้ง78ทั้ง78จับคู่กันได้7887งวดถัดมา9012อันนี้0แล้วก็1เนี่ยตัด0ออกตัด0ออก จับคู่กันนะก็จะมี12 21เพราะออกที่812ก็เข้านะครับผมงวดถัดมา0 1 2 4 3 4สูตรที่2 0 1 6ผลรางวัลออกที่202 02คือ10หน่วยบน จับคู่กันอันนี้มาทั้ง2ตัวเลยอันนี้มาตัวเดียวจับคู่กันได้2002งวด นั่นแหละงวดล่าสุดที่แอดบอก ได้2 3 4 5ตัด3ออก6 7 8งวดที่ผ่านมาไปตัด6ออกซะเห็นไหม นั่นแหละมันก็เลยหลุดนะครับผมมันก็เลยพลาด สูตรไม่หลุดแต่ตัวเองตัดพลาดเนาะเพราะว่าสูตรเราที่มาตัดมันหลุด จับคู่กันก็มี46นะออกที่46นะครับผมในงวดนี้นะครับผมสูตรที่1 1 2 6 7สูตรที่2 7 8 9 0ถ้ามันหลายตัวมันถ้าเกิดไม่ตัดตอนนี้มันก็ต้องได้ตัดอยู่ดีแอดก็เลยได้ตัดตอนนี้นะครับผม10หน่วยบนตัดไปนะครับผมตัดที่7ออก ก็ ฝั่งนี้ตัดที่7แล้วก็8ก็จะเหลืออยู่ที่ ชุดที่1 1 2 6ชุดที่2เหลือ9และก็0จับคู่กัน จะได้ ดังนี้นะครับ นี่นะ <coughs> 2ตัวบน2ตัวบนชุดพิเศษอันนี้เป็นไปกลับนะ งวดประจำวันที่1เดือน11 66นะครับผม ชุดที่1ชนกันแล้วนะครับชนแล้วมา ได้อยู่ที่1 2 6ชุดที่2ได้9และก็0จับคู่กันก็จะได้1910 1910 2920นี่2920 69และ60เนี่ย69และ60หรือไม่นะครับถ้าไม่ชอบแบบที่แอดจับไปให้นี้นะก็ มันก็เดินดีนะเนาะก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใช้สูตรไหนบางท่านนะครับแนะนำนะ ใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับตัวที่ชนกันนี่จะเอา1 2 6ไปใช้กับคู่กับตัวอื่นก็ได้หรือจะเอา9 0หรือจะเอาทั้งหมดนะ7 8 9 0เลยก็ได้เนาะไปชนกันกับตัวไหนที่มันคิดว่า สูตรแม่นๆเนาะที่ได้มาจากที่อื่นๆนะครับผมแต่ที่แอดทำนี่ทำตามสูตรแอดเนาะ ก็ได้ทั้งหมด6คู่ชุดนะ <coughs> แล้วทีนี้ แอดก็ได้เอา มาตัดออกนะครับผมเอา แล้วก็ได้เอาแต้มมาตัดนะแต้ม2ตัวบนได้อยู่ที่7 9 0 1 2 19แต้ม0นะครับ19แต้ม0แล้วทีนี้10แต้ม1 29แต้ม1 20แต้ม2มี5อีกตัวลืมไป นี่นะครับ6 6 9นี่แต้ม5แต้ม5 60นี่ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นจะชนแต้มอยู่ที่5ชุดนะ5ชุด แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าจะตัดแบบ <coughs> ไม่เหลือเยื่อใยเลยเนาะ ก็จะแบบชอบแบบเน้นๆชุดเดียวไปเลยอะไรอย่างนี้เพราะมันหลายสูตรหลายชุดแล้ว แอดก็จะตัดให้เลยว่านะ0มันดับหลัก10นะที่แอดทำนะ50 50นะครับ50 50แล้วทีนี้ ในหลักหน่วย ดับ 80% เพราะฉะนั้น ตัดที่10ออก2 50 50ในหลัก10 0คือ 80% ในหลักหน่วยแต่0นี้ดับ 80% ในหลัก10จะตัดตรงนี้ออก ตรงนี้ไม่มีคู่ในไม่ตรงกับแต้มรวมนะ แล้วทีนี้ มันก็จะเหลือคู่ชุดอยู่ที่3คู่ชุด แล้ว2 50% 80% 9 80% ในหลักหน่วย2ก็จะเอาไว้ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่า ให้ตัด ทั้งหมดมันก็จะเหลืออยู่แค่3ชุดเนาะ3ชุด แต่ที่มัน เด่นที่สุดในหลัก10นะ มันก็จะมี6ที่เด่นที่สุดนะครับผม1กับ2นี่รอง นะครับผมแต่แอดให้เด่น เลขเด่นบนนั้นอย่างชุดสรุปแอดก็ให้1 2 6เนาะ เด่นที่สุดมันจะเป็น6เพราะฉะนั้นแอดจะตัด ให้เลยว่า69นะ69นี่69ชุดนี้น่าจะเป็น69นี้นะครับผมให้แอดวิเคราะห์อีกสักนิดนึงนะครับผม ถ้าหลักร้อยเราเป็น4เนาะ นี่เป็น4จับมาใส่เลย4 6 9สวยไหมนะครับผมเพราะว่า ตอนนู้นนะทุกคนจำได้ไหมเลขออก5 3 0งวดถัดมาออก4 5 3เอาคู่หน้ามาไว้คู่หลัง แล้วงวดถัดมา มาออกที่ 7 8 2แล้วงวดถัดมามาออกที่4 7 8เอาคู่หน้ามาไว้คู่หลังเนี่ยเขายังทำได้นะแล้วงวดล่าสุดออก4 4 6แล้วเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดเขาไม่เอาคู่หน้ามาไว้คู่หลังเขาเอาคู่หน้ามาไว้เขาเอาคู่หลังมาไว้คู่หน้า อย่างนี้นะครับแบบนี้ เอาคู่หลังมาไว้คู่หน้า ถ้าเอาคู่หลังมาไว้คู่หน้า มันก็ตรงกับเลขเราพอดีจับ6 9นี้มาวาง แล้วเอา4มาใส่นี่เพราะ4ก็คู่กับ6พอดีมันก็6พอดีมีตรงนี้ มันก็เป็นไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้าให้แอดฟันเนาะ ก็จะฟันไปที่ <coughs> 4 6 9นะครับผมเพราะฉะนั้นในชุดนี้นะอย่างที่แอดบอกว่าชุดพิเศษ ก็ตัดให้เลยแบบสิ้นเยื่อขาดใยคือแบบซื้อไปเลย แบบวัดดวงไปเลยนะครับผม นี่นะ แอดให้แบบนี้เลยนะครับผม3ตัวบนตรงงวดประจำวันที่1เดือน11 66 4 6 9นะ และ2ตัวล่าง แอดฟันไปที่07กับ01ถ้า7กับ1เนี่ยมันจะมีในหลักหน่วย7กับ1มีในหลักหน่วย ที่มันเด่น ที่แอดได้ทำเนาะถ้าใครได้ดูก็จะจำได้ เด่นหลักหน่วยล่างที่7และก็1แล้วเด่นหลัก10ล่าง0เพราะฉะนั้นให้เด่นไปที่07รอง01หรือไม่ก็เท่ากันนั่นแหละแต่พื้นที่ไม่พอนะครับก็ให้เท่านี้เนาะขยายดู กลับคืนมานี่นะครับ4 6 9นะครับผม แล้วก็07ดังนี้นะครับ เท่านี้ ความสูงไม่พอ เดี๋ยวให้เลื่อนมาให้ดูนี่นะครับ งวดประจำวันที่1เดือน11นะครับ ตามนี้เลยอาจจะสั่นๆหน่อยเพราะถือเอานะครับ นี่นะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็ยาวแล้วนะครับผม ก็ฝากไว้พิจารณานะครับผม ครับผมก็เจอกันอีกทีก็หลังหวยออกเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้นะครับซื้อหวยตัวไหนตัวใดก็ขอให้โชคดีถูกรางวัลก็แล้วกัน ครับผม สวัสดีครับ